เดี๋ยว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 
ฮัดติดเบี้ยตัวไม่รู้มั้ง
เป็นไงประพาส ดาวดาวไปเจอลิง
สนามสวนสัตว์สนาม เปิด
ดีครับดีมากเลยดีมาก มัน ราวใจมัน ถึงกว่าหลังก็เลี้ยงว่าปืนแต่แล้ว ดีดีดี
ดึงอีกอีกอีกจุดก็ปรับไหนมาแกงมาเอาพูดไปเลยเดี๋ยวก็เลย
ไม่ไม่ไม่ต้องปรับเลยเลยสนามน่าจะแข้งน่าจะมากกันเยอะๆเพราะว่าสนามมัน
ที่แล้ว
น้ำมัน
รักต้นไม้
ดึงอีกจุดใกล้เป็นพิเศษ
รถไป
ไม่มากนะไม่
รถจะไปเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยังรถติดอยู่
คือถ้าหากว่ามาหน่อยรถนะบอกว่า
จริงไง
มาช่วยกัน
เรียน
จับรถ
มาช่วยถึงตาเราอย่าไปหวัง
เขาเลี้ยงอะไรเนี่ยมัน
หวัง หนึ่งเราจะได้ตัวเองสองประสบการณ์ถึงทางปกติมันได้กับเราละ
ก่อนผมนั่งเก่งที่ว่า
ชวนชวนถ้าหาใจมากันมา
หันใหญ่มาคือหันใหญ่ปัตตานียะลานาราภูเก็ตคอยมาเนี่ย มารวมมารวมเพราะว่าทางมัน
นอนยาวเลย
ห้าอยากทางวันนี้
ยืนนี่นะกี่ตัว
ถึงถ้าเป็นไปได้ เราจะเล้งกับสวนสัตว์ให้เขาอนุรักษ์ทางนี้เวลาคนมา เที่ยวสวนสัตว์ไรถ้าเขาพาจักรยานมาเขาจะได้ที่มันมีทางปั่นจักรยานกัน
ไม่ทำรังได้เลยนะ
เออ เอาเอาเอาปีมือปีมือเล้งมังเล้งมังเลย
เล็กอะไรเมื่อกี้
เออชวนใครมัง
ชวนเหรอ
ข้องใจใครมังไอ้ชวนใครมัง
อันเดียว
คงใจ เมียเดี๋ยวบ้าน อยากให้มาเล่ลองที่หลัดมั่งว่ามันนุก
พี่บ้านพี่บ้านเออมี
อันนี้อันนี้ระวังเนินลิงอะไรกันเนินลิงลิงลิง ลิงถีบแข็งตรงนั้นหล่นแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ตีลังกาไปแล้ว
ตีลังกาแล้วลิง
เออรถไก่รถไก่เอา
ตกไม่ได้ลื่น
สนามสวยอ่าวิวสัตว์ดี เล่นแล้วเสร็จแล้วแข่งเสร็จแล้วเล่นน้ำก็ได้ฟรีถ้าว่าใครสมาชิกที่มาแข่งจักรยานเล่นน้ำฟรีทุกคนครับ แล้วก็ได้แลสัตว์ป่าโลกมาเที่ยวกันนะอยากจะชวนอ่าปักพวกชมรมจักรยานของจังหวัดสงขลาและจังหวัดใกล้เคียงนะครับที่อยากจะมารวมการแข่งขันในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนี้ กับสนามสนุกมากๆแต่ว่าต้องซ้อมกันสักนิดเหนื่อย สนามไม่เหนื่อยพี่ผมผมผมยอมรับว่าผมเหนื่อยเพราะผมบางทีร่างกายไม่ค่อยพร้อมแต่ว่าพร้อมผมจะลงแข่งด้วย แต่อยากชวนเพื่อนๆทุกคนที่ว่า ชอบในกีฬาประเภทจักรยานนะครับ มารวมการแข่งขันได้ลงเลย ว่าสะใจ
เออ
ถ้าว่าไม่เชื่อมาลองกับมาลองได้ทุกวันเลยครับพาจักรยานข้ามาฟรีครับไม่เก็บเบี้ยครับพาลูกพาลูกมากันแล้วลูกจบ
ครับพี่พี่ว่าพี่ว่าเมื่อเก่าเมื่อเก่า
อ่าฐานหลังนี้เป็นสนามส่วนหนึ่งของสนามสวนสัตว์นะเป็นสนามซ้ำซ้อน จุดนี้เป็นจุดตาใต้ของนักแข่งทั้งหมดนะ ถ้าใครสนใจก็มาได้ พาลูกมาพาเมียมา มามาเที่ยวแล้วก็ได้มาเพลิดเพลินของความสนุกสนานกับสนามสวนสงขลาและพบสัตว์มากมายด้านหลังก็มีสัตว์ด้วย ด้านหลังก็มีสัตว์ด้วยนก กระย่างนกกระย่างลงทาง
นี่นกกระย่างนี่
โอ้ยใหญ่นกกระเลี้ยงนกกระเลี้ยงลงลงทางนะ
ต้องยิงเพนี่
โอเคก็อยากเชิญชวนบอกพวกเราทุกคนเอาตอนนี้รถกันใต้ลมแล้วกันใต้แล้วตอนนี้
เป็นไงบ้างสนามนี้
เชิญเชิญชวน
เป็นไงบ้าง
วันนี้ลื่น
กูมาป่ะ
ขี่ยาก แต่ว่าแต่ว่ามันแข่งจริงขี่ง่ายแน่เพราะว่าพลังมันเยอะ
เชิญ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 ใครมาหน่อยเชิญใครมาบ้างอยากให้ใครมาบ้างพูดไปเลย
อ่าเชิญมาทุกคนเลย มาสนับสนุนสนามบ้านเรากันนะครับดู
โอเค
มาดูสัตว์เออมาเล่นน้ำใช่ไหมของ